บางทีมันก็ไม่ได้ตามที่ต้องการก็ดีอ่ะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยพลาดในร้านคาราเฟ่
ในราคาเบ้ชั่วโมงบินเขาชำนาญแล้ว
ได้ผ่านมือทุกลูกกินก่อนนะวิจัยก่อนนะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง บางทีมันก็ไม่เข้ากันแล้วก็ไม่แน่ใจ ต้องดูดีๆก่อนอ่ะ
จ้าแบบไหนดีคะ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่รามคำแหง166 นะครับ มีอีกหนึ่งร้านน่าสนใจนะ เป็น ลูกชิ้นหม้อไฟ ป้าอุไรนะ ป้าอุไรนี่ชื่อใครครับ
ชื่อเจ้าของร้าน
ชื่อเจ้าของร้านนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูว่า ลูกชิ้นหม้อไฟป้าอุไรนะ เป็นหม้อไฟยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า เขาใช้วันละกี่ไม้นะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูในร้านกันนะครับ นี่กำลังขึ้นเลย อันนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบหม้อไฟร้อนๆเลย ข้างล่างมีไฟไหมนี่
มีไฟค่ะ
มีไฟนะ โอ้โหร้อนๆเลยนะทุกคน นี่กำลังขึ้น อ๋อเราต้องย่างให้สุกก่อนนะ
ไปใส่เป็นกินบนนะ
นี่เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าแม่ค้าสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่อันนี้มีลูกชิ้นอะไรมั่งเอ่ย
มีลูกชิ้นเนื้อค่ะ
มีลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น
ค่ะ
ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่
จ้า ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท ไม้ใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับ
กินเป็ด
พี่ระวัง
วันหนึ่งใช้เยอะไหมครับนี่
ค่ะประมาณ300 ถึง 400ไม้
300 ถึง 400ไม้ประมาณ400ไม้เนาะ
ค่ะ
จิ้มจากเราบาทเลย
นี่เป็น อ๋อเราต้องมาย่างให้สุกก่อนแล้วเอาไปขึ้นหม้อไฟ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
ฮะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย น้ำจิ้มสูตรมาจากไหนสูตร
สูตรมาจากอุบลจ้า
สูตรมาจากอุบล นี่ แล้วมาอยู่อะไรกรุงเทพ
ยังมาทำงาน
<laughs>
มีตามผู้ชายมา
ต้องมาขายที่กรุงเทพคนเดียว
อ๋อกรุงเทพคนเยอะ
มีตามผู้ชายมาก่อนนะ
<laughs> โดนแซวแล้วหนึ่ง
เอา
เลยให้มาอยู่กรุงเทพ
นี่อ๋ออันนี้เป็นเนื้อเหรอครับ
ค่ะเป็นเอ็นเนื้อแล้วก็เนื้อล้วนจ้า
เอ็นเนื้อแล้วไหนเนื้อล้วนนี่เหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อล้วนนะครับ อันนี้เป็นหมู
ค่ะเป็นลูกชิ้นเอ็นไก่จ้า
อ๋อเอ็นไก่
เอ็นที่มันน้อย
อันนี้ไส้กรอกฮอทดอกอะไรฮอทดอกไก่เหรอ
ค่ะเป็นไก่ไก่กับเนื้อสองอย่าง
นี่
อ๋อเดี๋ยวนี้
นะก่อนจะขึ้นหม้อไฟเราต้องมาทำให้สุกตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาไปขึ้นหม้อไฟด้านบนเนาะ
จ้า
ร้านพิกัดร้านก็อยู่ใกล้ๆกับร้านเฮียรักเลยนะ ติดกันเลยเนาะ
ค่ะ
ขายทุกวันไหมครับนี่
ขายทุกวันจ้า
ขายทุกวันนะครับ เปิดร้านกี่โมงเอ่ย
ประมาณบ่ายโมงค่ะ
ประมาณบ่ายโมงถึง
1 ทุ่มค่ะ
1 ทุ่มทุกวันเนาะ
จ้า
นี่มาอุดหนุนกันได้นะครับ นะยืนรอทุเรียนแล้วก็มาซื้อลูกชิ้นกินเล่นๆพลางๆไปนะครับ
จะโคนไหนนะ
อ๋อเราต้องให้มันสุกจากนี่ก่อนแล้วก็เอาไปขึ้นนู่น
ใช่ค่ะ
หมูซ่า แซ่บแน่นอนครับบ่ผิดหวังดอก
แซ่บแน่นอน
มาจากช่องใดครับเนี่ย ดู
อันนี้ก็อร่อยแน่นอน
FC ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับผม
เรานี่กดเป็นไง 90% อ่ะ
นี่
เจ๊เป่าที่คนประมาณ
FC ช่องยูทูบฝากทุกคนไปเยี่ยมแล้วก็
3 โล 6เลยป่ะครับ
ทั้ง FC ในแฟนเพจร้านรักเกี๊ยวปลาทุเรียนหมอนทองด้วยนะครับ สองช่องเลยนะครับผม
กินแล้วป่ะครับ พวกงามเลยโอ้ไปโซ่เลยป่ะเปล่าไปโซ่ไหมมาธุรกิจ
งามครับอ๋อ
ธุรกิจ
มาจากไหนครับเนี่ย เป็นเขา
พี่ลีสิ
อยู่เขตเบนถูกป่ะครับ
นี่โอ้
มาจากเขตเบนเลยเนี่ย
ตั้งใจมากินป่ะครับเนี่ย พูด
ยูทูบนะครับผม
เอาให้คนรู้จัก
ตอนนี้ก่อนผมกับเห็นงานอยู่
อ๋อแฟนเขาจะพูดบอกเฮ้ย เราต้องเสีย
แกจะเอาความจริงมาพูดเล่น
เราต้องแปด
นี่ทุกไม้นี่10 บาทเลยนะครับ
โอ้ช่องนี้ใช้ลูกชิ้นขายท่านรอบพื้นป่ะเนี่ย
อันนี้ มีราคาเดียวเลยนะ10 บาทนะ
จ้าราคาเดียวค่ะ
ลูกชิ้นเกียรติพรีเมียมเนี่ยนะของเรา
ลูกชิ้นพรีเมียมเข้าไปอีก
ใช่กินอร่อยกว่าร้านอื่นนะไม่รู้ว่า
กินอร่อยกว่าร้านอื่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องลอง
นี่
อะไรไม่ชาแนลครับอย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้ย่างกันตลอด
ก็
ร้านเฮียรักมาปาง
นะครับ
ร้านเฮียรักเกี๊ยวปลาทุเรียนหมอนทอง
อันนี้เพิ่งเปิดร้านเลยนะ
ก็ไปกดติดตามกด subscribe ได้
นี่เดี๋ยวเรามาประเดิมเลยวันนี้
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ซื้อน้ำแข็งก่อน ที่นี่เอาโทรศัพท์มาแช่น้ำ เอาโทรศัพท์มาแช่น้ำแล้วโทรศัพท์
ไอ้หันได้เมื่อกี้
เจ๊ ก่อนจะรักแช่น้ำด้วยหน่อย
ไอ้พวกสีหอนใช่ไหม สั่นเล็กน้อยๆต่อ
นี่น้ำจิ้มแบบ เหนียวๆเลยนะ
ใช่ที่จะหาที่เอาก่อน
นี่
มือห่อมา
อันนี้ใส่กล่องของใส่แล้วเนาะ
น่ากินมากถ่ายไปน้ำลายไหลไปเลยทุกคน ยั่วๆนะยั่วไม่เอ่ยนี่
ดีนะแกไม่เหมือนคนนั้นนะแก ทาง นี่ผิดทางเลยเนี่ย
ที่มาด้วยหนูทั้งมีดทั้งไม้หนู แล้วก็ลืมเฮียรักไว้ร้านนะ พูดเล่น คนรักครอบครัวก็ได้ เฮ้ยนั่นคือศิลปะเราถ่ายรูปเนาะ นี่แหละ
อาชีพพี่
คนจังเบิ่งดีพรุ่งนี้เตรียมมาอีกแล้วเจเด้อ
สร้างอาชีพสร้าง
นี่เป็นน้ำผมบ่นี่เอ้ยผมขอได้นะ
นี่
สามกล่อง
แล้วถ้าสมมุติเราจะซื้อกิน หยิบกินตรงนี้เลยได้ไหม ได้เลยนะ นี่เดี๋ยวเรามากินกัน นี่เดี๋ยวอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นเอ็นเนื้อจ้ะ
เป็นเอ็นเนื้อเดี๋ยวเรามากินเอ็นเนื้อกันดีกว่านะเอาอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาเดี๋ยวมากินเลยเดี๋ยว เราไม้เนี่ยแหละ อุ้ยไม้ใหญ่มาก10 บาท โอ้โหนี่นะ
รถมารับเอง ราคาก็เท่ากันกับที่เจเลือกให้
นี่ได้มาแล้วอันนี้เป็นเนื้อเนาะ ใช่ไหมเอ็นเนื้อ นี่ไม้ละ10 บาทโอ้โหแต่บอกให้เลยว่า เม็ดใหญ่มากนี่นะมาเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนเลยว่าน้ำจิ้มเป็นยังไงนะ ร้อน มันจะมีความร้อนของหม้อไฟอยู่แล้วนะ
ลูกค้าก่อนยิ้มทะลุแมส
ขายจ้าพี่ขายอยู่ครับพี่
สวยๆเลยครับกล่องนี้
น้ำจิ้มอร่อยมากไหมคะ
อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นลูกใช่ไหมเจ๊อ๋อลูกค้าสั่งเป็นลูกนะครับ
แกะเลยไหมครับพี่
ครับ
จะแกะให้นะครับพี่ประมาณนี้
กล่องนึง
นี่นะ
ชั่วโมงหรอกครับอะไร
ถ้าใครมานะร้านเฮียรักนะครับ
ครับ
ขายอยู่ร้านข้างร้านเฮียรักเลยนะเป็นลูกชิ้นหม้อไฟนะครับ
ลูกค้าส่งโต๊ะมาสั่งคุย
กรอบนอก
บอกให้เลยว่า น้ำจิ้มแบบนี้เลย
โอเคได้เลย
นะอยู่รามคำแหง166นะครับ
อยู่แล้วก่อนนะพี่สาว
ใช่อ่ะ มันใช่เลยน้ำจิ้ม
เอาเนื้อเลยนะ
ได้ครับ นิยม
อร่อย หยิบมากินจากหม้อเลยนี่ร้อนๆเลยครับ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับพี่
น้ำมาไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยว
กำลังใจส่งรูปไปให้ดู
อันนี้เป็นเนื้อนะไม่ผสมแป้งเลยนะครับ
สั่งมาในแฟนเพจเฮียมาอะไร
นี่บอกให้เลยว่าแป้งน้อยมากนะทุกคน นี่ เดี๋ยวมาลองอะไรอีกเดียว อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นไก่จ้า
เอ็นไก่
แบบไหนสั่งได้เลยจ้า
นี่เดี๋ยวเรามาลองเอ็นไก่ต่ออีก กินแล้วอร่อยอร่อยบอกเลย
ตังเขายัง
นี่เอ็นไก่ นี่เป็นลูกชิ้นยืนกินเลย
อาจจะไปเอกกันทั่วราม
ชอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ร้านนี้อร่อยมากนะทุกคน
ร้านที่ร้านรับตามเรียนได้เลย
โทษ
ทุเรียนทุกวันเลยนะ
แป้งน้อยมากนะลูกชิ้นเขาจะแบบ อันนี้ลูกชิ้นคัดเกรดมาใช่ไหม เขาจะคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะครับ นะ
เขียนกองมันนั่นแหละ
อร่อย น้ำจิ้ม
อันนี้เขียนว่ากรอบนอกนุ่มในนะ
โอ้โหแซ่บมาก โอเคถ้าใครจะมานะก็พิกัดร้านนะครับอยู่รามคำแหง166นะครับ อยู่ติดกับร้านทุเรียนเฮียรักเลยนะ ก็มาลองดูได้นะครับเป็นลูกชิ้นหม้อไฟนะเป็นของสูตรป้าอุไรนะครับ นะ แป้งแทบจะไม่มีเลยลูกชิ้นที่เรากินนะอร่อยมากบอกได้เลยนะครับ โอเคคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวร้านไหนอร่อยอร่อยเด็ดๆเดี๋ยวเราพาไปดูอีกเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ